สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเบียร์แล้วก็พี่หมีใหญ่นะคะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราไม่ได้พาไปเที่ยวไหนนะคะ แต่ว่าก็เกี่ยวกับเรื่องเที่ยวๆนี่แหละนะคะ
โอเค
ก็คือจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การวางแผนเก็บเงินเพื่อที่จะไปเที่ยวนะคะ
ครับ ก็สืบเนื่องจากไลฟ์ครั้งล่าสุดสัพเพเหระเนอะ
อืม
ก็มีเพื่อนๆถามเรื่องของการเก็บตังค์ การวางแผนเก็บตังค์ว่าเราจะเก็บยังไงดีเพื่อจะได้มีเงินไปเที่ยวในทริปแบบสบายๆนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ก็วันนี้ก็เลยมาชวนคุยเรื่องนี้ว่าเราจะวางแผนเก็บเงินเที่ยวกันยังไง ก็จะแบ่งออกเป็น4เรื่องนะครับ
อ่ะ
เรื่องแรกก็คือเรื่องค่าใช้จ่าย
อืม
เราต้องรู้กันก่อนว่าในทริปทริปหนึ่งเรามีค่าใช้จ่ายอะไรยังไงเท่าไหร่บ้างนะครับ
อืม
เราจะได้วางแผนการเงินกันถูก
อืม
ส่วนเรื่องที่2ก็เป็นเรื่องของลำดับของค่าใช้จ่าย พอค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็มีทั้งส่วนที่ต้องจ่ายก่อนไปเที่ยว
อืม
ก่อนไปทริป
อืม
กับจ่ายหลังจากวันที่เราไปถึงเมืองหรือประเทศปลายทางแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศนะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องที่3ก็จะเป็นเรื่องของกลุ่มค่าใช้จ่ายที่เกิดที่ประเทศปลายทางว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
ใช่
แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของการเก็บตังค์ว่าเราจะเก็บยังไงดี ไม่ว่าจะเป็นหน่วยเงินที่เป็นเงินบาท เราเก็บยังไงดี หน่วยเงินที่เป็นหน่วยเงินประเทศปลายทาง ไม่ว่าจะเป็นเงินเยนเงินวอนจะเก็บยังไงดีนะครับ
เนี่ย
โอเค งั้นก็วันนี้ก็จะมี4หัวข้อ
อืม
ก็เรามาเริ่มเรื่องที่1กันนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของค่าใช้จ่าย
ครับ อืม
เวลาเราไปเที่ยวสักที่หนึ่งเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศเนี่ย มันก็จะมีกลุ่มของค่าใช้จ่ายกลุ่มหนึ่ง
อืม
ที่มักจะเกิดเหมือนกันนั่นแหละ
ใช่
นะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของตั๋วเครื่องบินนะครับ
ครับ
ในกรณีถ้าไม่ว่าจะเป็นบินไปเชียงใหม่ ไปลำปาง ไปภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ย หรือเราไปต่างประเทศญี่ปุ่นเกาหลี
อืม
มันก็จะมีเรื่องของตั๋วเครื่องบินเกิดขึ้นมานะครับ
อือฮึ
เรื่องที่2 ค่าเดินทางในประเทศปลายทางหรือเมืองปลายทาง ไม่ว่าจะเป็นการเช่ารถ
อืม
การเรื่องของซื้อบัตรโดยสารปลายทางนะครับ มันก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ขึ้นมา อ๋อ แต่ข้ามไปนิดนึง ก็คือเราจะสรุปค่าใช้จ่ายของทริปนั้นๆได้เนี่ย เราก็ต้องมีการวางแผนเที่ยวออกมาก่อน
ใช่
อย่างน้อยก็หลวมๆว่ากี่วัน
อืม
กี่สัปดาห์
อืมใช่
นะ หรือว่าจะไปที่ไหนเมืองอะไรก่อนนะครับเป็นคร่าวๆออกมาก่อน
อืม
เราถึงจะสามารถสรุปค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้
ใช่
ซึ่งตรงนี้ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับ ก็จะมีไลฟ์สัพเพเหระครั้งล่าสุดเนาะ
อืม
จะมีเรื่องของการวางแผนเที่ยวอยู่นะครับ ก็ใช้คลิปนั้นเป็นตัวประกอบในการวางแผนเที่ยวของเพื่อนๆก็ได้นะ
ครับผม
เมื่อกี้เราพูดถึงค่าตั๋วเครื่องบินไปแล้ว ค่าเดินทางในประเทศหรือเมืองปลายทางไปแล้ว ค่าใช้จ่ายส่วนที่3 ซึ่งเลี่ยงไม่ได้เหมือนกันก็คือเรื่องของค่าที่พัก
อืมใช่
ค่าที่พักมันก็จะตามจำนวนคืนที่เราไปพักตามจำนวนวันที่เราไปพักเนาะ
อือฮึ อืม
หรือถ้าเราย้ายหลายเมืองหน่อยมันก็อาจจะต้องจองหลายที่นะครับ
ใช่
ต่อไปเรื่องที่ 4 คือค่าบัตรการเข้าสถานที่ต่างๆนะครับ
อืม
สมมุติถ้าไปสวนสนุกมันก็จะมีเรื่องของค่าเข้า park ค่า day pass ต่างๆ
อืม อืม
หรือถ้าเป็นเรื่องของ Universal Studio อย่างเงี้ยก็จะมีเรื่องของ Express ที่จะเกิดขึ้นอย่างนั้นอีกถูกไหม
อืม ใช่ครับ
นะครับ หรือเข้าวัดเข้าศาลเจ้าที่เขามีการเก็บค่าใช้จ่ายมันก็ต้องเผื่อค่าใช้จ่ายตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ
อืม ใช่
ต่อไปเลี่ยงไม่ได้อีกเหมือนกัน คือค่ากินค่าอยู่ในแต่ละวันนะครับ
<chuckles>
ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่สไตล์การเที่ยวของเพื่อนๆ ว่าบางคนจบที่
อืม
convenience ก็ได้เซเว่นมี
อืม
Family Mart อะไรก็โอเคแล้ว หรือถ้าใครต้องการมีมื้อพิเศษบ้างในแต่ละทริปนะครับ แล้วก็อาจจะต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายหรือ buffer ตัวเลขตัวนี้เข้าไป เช่นมื้อนี้อาจจะ 2,000 บาท 3,000 บาท 5,000 บาทก็แล้วแต่นะครับ
อืม ครับ
อันนี้ก็อาจจะต้องหยอดตัวเลขคร่าวๆกันดูนะ ว่าขึ้นอยู่กับสไตล์การเที่ยวของแต่ละคู่แต่ละกลุ่มแล้วแหละ
ใช่ อืม
แล้วก็สุดท้ายนะครับ อันนี้ แล้วแต่แต่ละคนเลยคือค่าช้อปปิ้งนะครับ
ช้อปปิ้ง
ว่าเราจะไปเพื่อซื้อของฝากกลับมาเท่าไหร่ช้อปปิ้งส่วนตัวเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ต้องซื้อของฝากฝากเพื่อนร่วมงาน ฝากญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่ ฝากเพื่อนๆเท่าไหร่
ใช่
อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะประเมินแล้วนะครับ
อืม
เพราะงั้นมันก็จะมีค่าใช้จ่าย 6 หมวดเมื่อกี้ที่เราเล่ากันไปนะครับ ซึ่งแต่ละคนอาจจะมีปลีกย่อยที่แตกต่างกันแต่ตรงนี้จะเป็นตัวสรุปให้ได้ว่าทริปนี้ของเราจะใช้เงินทั้งหมดกี่พันกี่หมื่นบาท
อืม
กี่แสนบาท
อืม
แล้วแต่เพื่อนๆแล้วนะครับเช่นสมมติตั้งต้นออกมา
อืม ใช่
50,000 บาท มันก็คือตัวเลขของทั้งทริปที่เราคิดว่าเราน่าจะต้องจ่าย
อืม อืม
น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับหมวดค่าใช้จ่าย ย้ำอีกครั้งนะครับ ต้องมีแผนที่ออกมาก่อนนะ ถึงจะสรุปตัวเลขคร่าวๆตรงนี้ออกมาก่อนได้นะครับ
ใช่
มาต่อกันที่หัวข้อที่2นะครับ เรื่องของลำดับค่าใช้จ่าย
อืม
อันเนี้ยจะขอพูดถึงลำดับค่าใช้จ่ายที่เกิดก่อนการเดินทางจริงก่อนละกัน
ครับ
นะครับ ซึ่งก็จะมีหัวข้ออยู่ประมาณ 4-5 หัวข้อ
อืม
เดี๋ยวให้เบียร์เล่าให้ฟังหน่อยว่าไอ้5หัวข้อตรงนี้มันมีเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะโอเคก็ลำดับเนาะอย่างแรกเลยพอเรารู้วันรู้แผนคร่าวๆแล้วอะไรเงี้ยก็คือ ก่อนอื่นที่เราจะจองก่อนเลยก็น่าจะเป็นตั๋วเครื่องบิน
ครับ
เนาะเพราะว่าต้องมีตั๋วเครื่องบินแน่ๆแล้วเราถึงจะไปที่ปลายทางได้นะคะก็ตั๋วเครื่องบินเนี่ยจะเกิดก่อนนะคะต่อไป
ตั๋วเครื่องบินน่ะมันจะไม่มีแบบจองก่อนจ่ายทีหลัง
เออใช่
ด้วยไม่เหมือนที่พัก
เออ
ตั๋วเครื่องบินเนี่ยพอเรารู้วันแล้วมันก็จะเกิดค่าใช้จ่ายนะวันที่เราตกลงปรงใจจะไปทริปและเริ่มจองเลยนะครับ
ใช่ค่ะ โอเคต่อไปก็จะเป็นเรื่องของที่พักนะคะที่พักก็ส่วนมากเบียร์กับพี่หมีอะที่พักกับตั๋วเครื่องบินน่ะจะจองแบบพร้อมๆกันหรือวันใกล้เคียงกันต่างกันเล็กน้อยนะคะแล้วก็ถ้าจองผ่านพวก
ใช่
online travel
เอเจนซี่
agency เนี่ยก็คือส่วนมากจะมีให้เลือกแบบ จองก่อนจ่ายทีหลังนะคะหรือว่าแบบไปตัดวันก็คือ ตัดเงินในบัตรเนี่ยใกล้ๆวันที่เราเดินทางหรือไปจ่ายที่ที่พักเลยก็มี
ใช่ ซึ่งส่วนใหญ่เรามักจะเลือกแบบจองก่อนจ่ายทีหลัง
นะคะ
เพราะว่าบางทีแผนเรามีการเปลี่ยนแปลงเรายังยกเลิกได้โดยไม่เกิดค่าใช้จ่ายนะครับ
ใช่ อืม
แต่อย่างที่เบียร์บอกอันนั้นอ่ะมันจะเป็นการจองที่พักประเภทโรงแรมเท่านั้นนะครับถึงจะมีการจองก่อนจ่ายทีหลังได้ แต่ถ้าเป็น
ใช่
Airbnb อ่ะมันจะไม่ได้ Airbnb จะมีการจ่าย2แบบ
อืม ใช่ อืม
แบบ full payment คือจ่ายหมดเลยสมมติ 10 คืนอยู่ที่
อือฮึ
30,000 บาทก็จ่ายเลย 30,000นะตั้งแต่วันที่จอง
ใช่
แต่ถ้าเกิดเป็นแบบอีกแบบที่2 Airbnb ที่เลือกได้คือ partial
อา
คือจ่ายครึ่งหนึ่งก่อนแล้วก็ไปจ่ายอีกครึ่งหนึ่งทีหลัง
อา อา
อันนั้นก็จะ ได้แหละเพียงแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของกฎระเบียบของแต่ละบ้านที่เราไปเลือกอีกนะว่า
อืม
เราจะ refund หรือขอคืนได้เท่าไหร่ยังไงอันนี้ก็ต้องเช็คดีๆนะครับ
อืมใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะต่อที่ค่าใช้จ่ายตัวที่3
ตัวที่3ก็จะเป็นค่าเดินทางในประเทศปลายทางหรือเมืองปลายทางนะคะไม่ว่าจะเป็นค่ารถไฟ
อืม
นะคะแบบพวกพาสต่างๆอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าบางคนแบบเป็นรถทริปเงี้ยก็จะต้องมีค่าเช่ารถ
ก็จะมีค่าเช่ารถ อืม
ซึ่งแนะนำว่าควรจะจองไว้ก่อนเนิ่นๆเพราะมันมีโอกาสที่รถที่เราต้องการมันอาจจะหมดไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า แต่รถเนี่ยจะมีโอกาสที่จะจองแบบจองก่อนจ่ายทีหลังได้คือจองก่อนแล้วไปจ่ายหน้างานอันนี้ยังมีให้เลือกอยู่นะครับ
อ๋อ อืม ค่ะ
แต่บัตรพาสต่างๆที่เมื่อกี้เบียร์แนะนำอ่ะแนะนำว่าให้จองไปเลย
อืม ใช่
ซึ่งอันนั้นอ่ะส่วนใหญ่เขาจองปุ๊บจ่ายปั๊บเหมือนกัน
ใช่จองปุ๊บจ่ายปั๊บนะคะ
นะครับ
ต่อไปข้อต่อไปนะคะก็จะเป็นพวก บัตรค่าเข้าสถานที่ต่างๆอาจจะเป็นสวนสนุกนะคะพิพิธภัณฑ์หรือว่า
อืม
วัดอะไรอย่างเงี้ยที่เขามีเหมือนแบบเก็บค่าบำรุงเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีบางส่วนที่แบบซื้อเลยก็ได้หรือไปซื้อหน้างานก็ได้แต่ว่าในหัวข้อนี้ก็จะเป็นแบบที่ซื้อเลยนะคะ
อ่า อืม ใช่ ใช่ อย่างเช่นตั๋วดิสนีย์
อาใช่
ตั๋ว Universal Studio อย่างเงี้ยแนะนำว่าควร
อา
ดูในช่วงวันมันก็จะมีปฏิทินให้ดูอะนะครับว่าวันไหนคนน่าจะเข้ามากเข้าน้อยเข้าแน่นเข้าหนาแค่ไหน
ใช่ อืมๆ ใช่
แล้วก็ควรจะดูเรื่องของพยากรณ์อากาศ
อ๋อใช่ๆ
ว่าวันที่ไปอ่ะฝนมีโอกาสตกมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าการเที่ยวสวนสนุกวันฝนตกกับวันฝนไม่ตกเนี่ยมันต่างกันพอสมควรนะ
เออ ต่างกันเยอะ <chuckles> ใช่ค่ะ
เช่นเครื่องเล่น outdoor อะปิด
อืม
แล้วก็พื้นที่ในการทานข้าวทานอาหารนะจะเหลือน้อยลง
ใช่ค่ะ
ก็จะแย่งกินแย่งเที่ยวกันประมาณนึงแหละ
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายอื่นอีกไหมที่คิดว่าต้องจ่ายก่อน
อีกอันหนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายไม่แพงแต่ว่ามีความสำคัญพอสมควรเลยโดยเฉพาะในช่วงยุค New Normal นี้นะคะคือประกันการเดินทางนะคะเบียร์ว่ามีความจำเป็นแล้วก็
อืม อืม ใช่
สำคัญมากๆนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเรา ฉุกละหุกไปเกิดอะไรที่ประเทศปลายทางหรือเมืองปลายทางอะเราก็ยังมีประกันให้อุ่นใจเนาะบางทีค่าใช้จ่ายแบบต่างประเทศมันเยอะนะสูงอยู่
อืม ใช่โดยเฉพาะเรื่องเจ็บป่วย
ใช่ค่ะ
นะครับ ยิ่งบางประเทศการเข้ารักษาตัวในพักโรงพยาบาลไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะรวมถึงค่าใช้จ่ายที่มันอาจจะทำให้ทริปทั้งทริปอะไม่สนุกไปเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็แนะนำว่าให้ซื้อไว้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
ส่วนใครที่เดินทางบ่อยๆก็ซื้อเหมาเป็นรายปีไปเลยก็ได้มันก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ลองเช็คในหน้าเว็บไซต์ของตัวแทนประกันชีวิตประกันภัยในแต่ละ
อืมใช่ ค่ะ
แต่ละบริษัทที่เพื่อนๆใช้งานกันอยู่ละกันนะครับว่าเขาจะมีแบบไหนให้เลือกบ้าง
ใช่ครับ
นะครับ เพราะงั้นสรุปเลยก็จะมีตั๋วเครื่องบินที่พักค่าเดินทางในประเทศปลายทางนะครับค่าบัตรเข้าสถานที่ต่างๆแล้วก็ประกันการเดินทาง
อืม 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 อืม
ค่าใช้จ่าย5ตัวนี้มักจะเกิดก่อน
เกิดก่อน
นะครับซึ่งอันนี้เราจะต้องเก็บไว้เป็นเงินบาท
ค่ะ
เพื่อซื้อนะครับ
อืมใช่
โอเค ครับจาก2หัวข้อเมื่อกี้หัวข้อแรกที่เราประมวลค่าใช้จ่ายกันคร่าวๆว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะส่วนหัวข้อที่2ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดก่อน
อืม
ตอนนี้เรามาพูดถึงค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเมื่อเราไปถึงประเทศหรือเมืองปลายทางที่เราต้องการไปแล้ว
ใช่ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ถ้ากรณีเป็นการเดินทางต่างประเทศเราแนะนำว่าให้เก็บเงินส่วนนี้เป็นค่าเงินของประเทศปลายทาง
อืม
เช่นถ้าไปญี่ปุ่นก็ควรเก็บเป็นเงินเยนของประเทศญี่ปุ่นเลย
อืม
หรือถ้าไปเกาหลีก็ควรเก็บเป็นเงินวอนไปเลยนะครับ
อืมใช่
ซึ่งวิธีการเก็บเดี๋ยวเราไปคุยกันในหัวข้อถัดไป
ครับ
คราวนี้กลุ่มค่าใช้จ่ายที่เกิดเมื่อถึงประเทศปลายทางมันก็จะมีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับจะมีตัวแรกคือค่ากินรายวันนี่แหละ
<chuckles>
นะครับไม่ว่าจะเข้าร้านกาแฟ การกินอาหารมื้อเช้ามื้อเที่ยงมื้อเย็นหรือมื้อพิเศษต่างๆบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า งับ
ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเมื่อเราเดินทางไปถึงปลายทาง
ใช่
ตัวที่2ก็คือค่าเดินทางรายวัน
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นค่ารถเมล์รถบัสรถเมล์รถบัสก็เราเดียวกันนะ
<chuckles> รถเดียวกัน
รถเมล์รถไฟฟ้านะครับแท็กซี่อะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ ค่ะ อืม
ก็จะเกิดขึ้นที่ประเทศปลายทางหรือถ้าใครเช่ารถก็จะเป็นค่าน้ำมันค่าทางด่วน
เออ ใช่
อะไรแบบนี้
ค่ะ
นะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นค่าช้อปปิ้งซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่สไตล์แต่ละเพื่อนๆแต่ละคนแล้วว่ามีรูปแบบการช็อปแตกต่างกันยังไงเช่นเบียร์อาจจะเน้นขนมหน่อย
อืม ช้อปปิ้ง ยังไง อืม
ผมก็จะไปสาย gadget หน่อย
อืมใช่
หรือบางคนก็เป็นสายแฟชั่นก็ซื้ออะไรที่ต่างกันไปนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคเรื่องนี้อาจจะสั้นๆนะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มค่าใช้จ่ายที่เกิดที่ประเทศปลายทางซึ่งแนะนำว่าให้เก็บเป็นหน่วยเงินของประเทศปลายทางที่เราจะไป
งับ ใช่
นะครับ
ค่ะ
ต่อไปมาถึงหัวข้อสำคัญนะครับ แล้วเมื่อกี้เราเห็นกลุ่มค่าใช้จ่ายละทั้งเกิดก่อนแล้วก็เกิดที่ประเทศปลายทาง
เออ อืม
ที่แนะนำว่าเกิดก่อนใช้เป็นเก็บเป็นเงินบาท
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นประเทศปลายทางให้เก็บเป็นหน่วยเงินประเทศปลายทาง
ครับ
แล้วแต่ละแบบอ่ะควรเก็บตังค์ยังไงหรือควรจ่ายในรูปแบบไหนดี
อืม
อันนี้ก็ออกตัวนิดนึงนะเป็นสไตล์เราสองคนนะครับ
ใช่
อาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ได้นะครับจากเพื่อนๆคนอื่นๆนะหรือใครมีวิธีแบบไหนก็แชร์มาก็ได้นะครับ
ใช่ ใช่คอมเมนต์มาบอก
เผื่อเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้จะได้ประโยชน์ไปด้วย
ใช่งับ
นะครับเราสองคนที่อาจจะขอเอาไปใช้ด้วยนะครับ
<chuckles> ใช่ค่ะ
โอเคงั้นเราขอยกตัวอย่างในสถานการณ์ของคนที่ทำงานประจำละกันนะครับเพราะว่าจะมีรูปแบบการรับรายได้ที่ชัดเจนและแน่นอนเนาะแต่ถ้ากลุ่มเพื่อนๆที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยเราคงไม่มีประสบการณ์ที่จะไปแชร์ให้ตรงนั้นนะครับ
ได้ อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
โอเคคราวนี้ กลุ่มค่าใช้จ่ายที่เกิดก่อน เช่น ตัวแรกเลย ตั๋วเครื่องบิน
อืม
เก็บยังไงหรือจองยังไงดี
ตั๋วเครื่องบินนี่แนะนำว่าควรจะใช้เป็นบัตรเครดิตเนาะพี่หมีเนาะเพราะเกิด
ใช่
ฉุกเฉินหรือเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมาเงี้ยเวลาแบบเขาจะคืนเงินให้เราเข้าบัตรอ่ะมันจะง่ายแล้วเร็วกว่าพวกบัตรเดบิตนะคะบัตรเดบิตจะช้าแล้วบางทีเราต้องใช้วงเงินหรือเงินตรงนั้นอ่ะไปจองใหม่อ่ะกว่าจะรอน่ะมันไม่ทัน
เร็วกว่า ใช่ ครับ ใช่เพราะเดบิตเนี่ยบางที
นะคะ
45-90 วันเลยกว่าจะ
อืม
refund กลับมาเข้าบัญชีเรานะครั่บ
ใช
ซึ่งถ้าเรามีเงินสำรองหรือกระสุนสำรองอยู่มันก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเราต้องรอตัวเลขตรงนั้นอ่ะ
อืม
มันทำให้ทริปเราอาจจะเกิดปัญหาได้หรืออาจจะต้องเลื่อนตารางการเดินทางเลยก็ได้
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ ตัวนี้แนะนำแบบนี้นะ ถ้ากรณีจ่ายเป็นมีเงินสดสำรองอยู่แล้วที่เก็บมาได้ก็
อืม อืมอืม
จ่ายด้วยบัตรเครดิตไปก่อนแล้วค่อยเอาเงินสดตบลงไปที่บัตรเครดิต
อืม อืม
แต่ถ้าสมมติว่ามันขาดอยู่เล็กน้อย
อืม
ก็แนะนำเหมือนเดิมแหละว่าใช้บัตรเครดิตจ่าย แต่ว่าให้ทำผ่อน
ใช่
0% หรือติดดอกเบี้ยปลายนวมนิดหน่อย มันจะทำได้เป็น 3 เดือน 6 เดือน 10 เดือนแล้วแต่
อ๋อใช่ใช่
นะครับเพราะว่าจะได้ไม่เกิดดอกเบี้ย
อืม
ที่เราจ่ายไม่หมด
ใช่
นะครับ
ใช่ค่ะเพราะบางทีแบบจังหวะอาจจะแบบเฮ้ยกำลังเก็บเงินอยู่โปรตั๋วมา
ใช่ๆเรื่องโปร
อืม
เสริมนิดนึงคือ ถ้าดูแล้วอะยังไงโปรที่ได้มามันคุ้มกว่าดอกเบี้ย
อืม
ก็ยอมซื้อก่อนก็ได้นะครับ
ใช่
อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆพิจารณานะ อันนี้เป็นไอเดียของเราสองคนเฉยๆนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ โอเค ต่อ
ต่อไปที่พัก
ที่พักที่พักอันนี้ก็จะแบบ สบายสบายนิดนึงเพราะมันจะมีให้เลือกแบบจองก่อนจ่ายทีหลังอันเนี้ยมีเวลาเก็บเงิน
ใช่แต่ก็อีกแหละ
นะคะ
ถ้า รู้แล้วว่าจะไปที่ไหนยังไงก็รีบจองก่อน
อืม ใช
แต่ทำจองก่อนจ่ายทีหลังมีข้อเสียเหมือนกัน
่ อือฮึ
คือมันจะแพงกว่าประมาณ 3% 5%
อืมใช่
อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าเพื่อนๆรับตัวเลขตรงนั้นได้ไหม แต่อย่างเราสองคนเรายอมเลือกแบบนั้น
ใช่
เพราะว่าบางทีเรามีการปรับแผ
อืม อืม
นการเดินทาง มันก็ยกเลิกได้แต่ยังไงก็จะถูกกว่าจองกระชั้นอยู่ดีนะ
ใช่ อ่าใช่
พอถ้าบางทีอ่ะที่พักที่เดียวกัน สมมติเราเคยดูไว้10คืนอยู่ที่ 30,000 บาท
อืม
เราผ่านไปแค่ประมาณ2อาทิตย์หรือเดือนหนึ่งอ่ะกลับไปดูอีกทีอ่ะมันเพิ่มขึ้นหลายพันเหมือนกัน
อืม หลายพันเหมือนกันใช่ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เลยแนะนำว่าให้จองแบบนี้ แต่แล้วแต่สไตล์นะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้แนะนำให้จองตรง
ค่ะ อืม จองตรงกับ
กับโรงแรม
โรงแรมเลย
นะครับ แต่จองตรงกับโรงแรมมีข้อเสียเหมือนกัน
ค่ะ
มันจะจองก่อนจ่ายทีหลังไม่ค่อยได้
อือฮะ
มีบ้างเหมือนกันบางเชนที่จองก่อนแล้วไปจ่ายหน้างานก็มีเหมือนกัน
ไปจ่ายหน้างานอ่าใช่มีเหมือนกัน
อันนี้เช็คเงื่อนไขตอนจองตรง remark ข้างล่างดีๆนะครับ
ดีๆนะอ่านละเอียดละเอียด
แต่ถ้าจองกับพวกออนไลน์ Travel Agency ไม่ว่าจะเป็น Agoda Booking หรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะมีแบบให้เลือกจองก่อนจ่ายทีหลัง
ใช่ค่ะ
นะครับ ค่าใช้จ่ายตัวต่อไป
ต่อไปก็จะเป็นพวก Pass รถไฟนะคะอย่างญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีหลาย
อืม
pass เลยเนาะหรืออย่างเกาหลีเองก็มี pass นะอะไรเงี้ยหรือว่าพวกบัสที่จะไปเหมือนแบบเที่ยวจากในเมืองไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเหมือนแบบ
อืม อืม
ให้จองล่วงหน้าหรือจะไปจองที่หน้างานก็ได้นะคะ
อืม ครับ
อย่างพวกตั๋วพวกเนี้ยถ้าสมมติว่ามันจองล่วงหน้าอยู่แล้วอะไรเงี้ยเบียร์กับพี่หมีก็จะเหมือนแบบทยอยซื้อ
อืม
เดือนนี้ซื้อตั๋วรถบัสเดือนนี้เดี๋ยวซื้อ pass อะไรอย่างเงี้ยก็เถอะไปแบบเดือนนึงอาจจะประมาณสักค่าใช้จ่าย2-3
อืม
พันอะไรเงี้ยมันจะไม่รู้สึกว่าหนักเกินไปแบบลงทีเดียวตุ้มตุ้มมันก็จะแบบโหบางทีจ่ายทีเป็นหมื่นเงี้ยมันก็หนักพอสมควรเนอะถ้าอย่างนี้ก็คือทยอยซื้อทีละเดือนเบียร์ก็จะทำแบบนี้นะคะพวกตั๋วบัสหรือว่า
อืม ครับ
พาสรถไฟหรือว่าพวกค่าเข้าสถานที่ต่างๆที่ต้องจองล่วงหน้าอย่างเมื่อกี้อะไรดิสนีย์ยูนิเวอร์แซลอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบตั๋วใบหนึ่งก็2,000กว่าบาทสองคนก็4,000แล้วบางบ้านมีลูกๆอีกสี่คนโอ้โห
อืม โอเค Universal อืม มีเดอะแก๊งอะไรเงี้ย
เยอะเลยก็แบบทยอยซื้อทีละเดือนไปเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะ plan ล่วงหน้าประมาณแบบ3-6 เดือนเนี่ย
อันนี้คือเรานะ
ใช่อันนี้คือเรา
แต่ถ้าเพื่อนๆจองกระชั้นกว่านี้อาจจะต้องขยับตัวเลขการเก็บเงินให้สูงกว่านี้
อ่า ใช่ค่ะหรือใครแบบ plan ยาวๆเนี่ยสบายเลยก็แบบทยอยซื้อทยอยเก็บไปเนาะ
นะครับ ครับ งั้นก็สรุปก็คือตรงส่วนนี้พอมันใช้เงินบาทเราก็เจียดรายเดือนแหละอาจจะเดือนละ3,000 5,000
อ่า
มาสำหรับจ่ายหรือสำรองจ่ายค่าใช้จ่ายที่เกิดก่อนล่วงหน้าไม่ว่าจะเป็นตั๋วเครื่องบินที่พัก
ใช่ อืม
ค่าซื้อพาสเดินทางนะครับแล้วก็บัตรเข้าสถานที่ต่างๆเราก็จะเอาเงินบาทตรงนี้ไปซื้อ
อืม ใช่ค่ะ อืม ใช่
คราวนี้ ส่วนที่2ที่เมื่อกี้เราบอกว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดณประเทศปลายทางที่เราแนะนำว่าให้เก็บเป็นหน่วยเงินของประเทศปลายทางนั้นๆน่ะ
อืม งับ
มีวิธีหรือหลักการเก็บยังไง
อ๋ออันเนี้ยเบียร์ก็จะเก็บเป็นเงินปลายทางแล้วเพราะเรารู้อยู่แล้วเราต้องไปจ่ายปลายทางเราก็ใช้เหมือนแบบ
อืม อืม
rate เงินของประเทศนั้นๆเนาะก็คืออาจจะเก็บเป็นแบบ ใน travel card อ่ะรอบนี้เบียร์ก็ไปสมัคร
อ่า
travel card มานะคะ
อันนี้ก็มีหลายค่ายนะแล้วแต่เพื่อ่นๆถนัดแต่ก็อย่าลืมเช็คว่าประเทศที่ตัวเองจะไป
ใช เออ
ใช้บัตรของค่ายนั้นหรือธนาคารนั้นได้หรือเปล่านะครั่บ
ไหนได้บ้าง ใช ใช่ค่ะแล้วก็อย่าง บางส่วนเบียร์ก็จะเก็บยังเก็บเป็นแบบแลกเป็นเงินเป็นแบงค์แบงค์เงินสดอยู่เพราะว่า
เงินสดเป็นใบๆอยู่
เผื่อว่าบางจุดบางที่ของแต่ละประเทศปลายทางนั้นเขาอาจจะยังไม่ได้รับพวกบัตรติดติดแบบว่าตัดบัตรอะไรเงี้ยยังรับเป็นเงินสดอยู่แล้วก็ต้องมีติดไปบ้างหรือบางทีเราแบบมีพวกบัตรพวกอีโคกะซุยกะอะไรพวกเนี้ยเราต้องไปเติมเงินเนาะเราก็ยังต้องใช้แบบ
อืม อืม เงินสดเติม
เงินสดเติมอะไรเงี้ยมันก็เออเหมือนแบบเหมือนกระจายความเสี่ยงด้วยแหละ
อืม อืม
ก็คือเพราะว่ามันเคยมีแบบว่าคนเติมไปในบัตรหมดเลยเงินสดติดตัวไม่มีแล้วบัตรเกิดขัดข้องนะวันนั้นๆหรือช่วงเวลานั้นแล้วมันใช้ไม่ได้เนี่ยเรายังมีเงินสดสำรองที่จะใช้ได้อยู่
อ่า ไม่งั้นต้องเอาไปกดเงินที่นู่นก็เสียค่าธรรมเนียมอีกเนาะ
นะ ใช่ใช่ค่ะก็จะเก็บเป็นแบบสองแบบทั้งแบบใน
อืม
Travel Card กับเป็นเงินสด
คราวนี้มีคำถามต่อ
อืม
แลกทีเดียวเลยสมมุติอยากได้สัก200,000 เยน300,000 เยนแลกทีเดียวเลย หรือแบ่งแลกรายเดือนดี
อืม
แบบไหนดีกว่ากัน
ใช่สำหรับซาลารี่มังอย่างเรานะคะก็การที่จะแบบ
อืม
แบ่งไม้แรกทยอยทีละเดือนสมมติเบียร์5,000อะไรเงี้ย5,000ก็จะได้ประมาณสัก
เกือบเกือบ20,000 เยน
20,000 เยนอะไรประมาณเนี้ย
ก็อาจจะโปะให้ไม่ได้20,000 เยน
อาจจะโปะให้มันได้20,000ก็คือทยอยเก็บไปเรื่อยๆก็คือเหมือนแบบมันจะไม่ได้หนักหน่วงเกินไปการเอาเงินตุ้มไปแลกทีเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนเป็นการสะสมเงินเหมือนเป็นการเก็บเงินไปด้วยในแต่ละเดือนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแบบมันค่าเงินมันมี
อืม
rate เปลี่ยนแปลงเนอะมันอาจจะเหมือนแบบ ได้ความถัวเฉลี่ยไปเดือนนี้แบบแพงหน่อยเดือนนี้ถูกหน่อยอะไรก็ถัวๆกันไปก็
อืม
มันจะไม่ค่อยรู้สึกเหมือนแบบโอ้ยวันนี้ซื้อแพงรู้งี้แลกตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันจะมีอาการแบบเสียดายเงี้ยแต่นี้คือเราก็ถัวๆกันไปอารมณ์เหมือนซื้อหุ้นอะแบ่งช้อนแบ่งช้อนซื้อนะคะ
อืม อืม แต่ถ้าอย่างช่วงเนี้ยนะถ้าใครมีกระสุนมากพอก็แนะนำว่าแลกสะสมไปเยอะหน่อยก็ดีเพราะว่าอย่างญี่ปุ่นกับเกาหลีเนี่ยช่วงนี้ค่าเงินค่อนข้างลง
อืม ใช่ อืม ใช่ค่ะ
นะครับก็แลกเก็บกันไว้ได้แล้วแต่อันนี้แล้วแต่
ใช่
แต่ถ้าในช่วงเศรษฐกิจปกติอะเราก็จะแบ่งไม้แลกกันอย่างนั้นแหละ
อืมใช่
เพราะว่าเราสองคนไม่ค่อยได้ซื้อของแพงๆในเวลาไปเที่ยวเท่าไหร่
อืม ใช่
เพราะงั้นมันก็เลยจะไม่ค่อยรู้สึกกับส่วนต่าง
อืมใช่ใช่
ใช่ไหม แต่ถ้าใครมีแผนจะซื้อของที่มีมูลค่าสูงๆอ่ะ
ใช่
อันนี้ถ้าช่วงไหนค่าเงินลงแล้วมีกระสุนมากพอก็ซื้อเลยครับแลกเลย
อืม ใช่แลกเลยแล้วเวลาพอไปซื้อมันก็เหมือนแบบได้ส่วนต่างเยอะนะคะ
นะ อันนั้น ใช่ ครับ
โอเค
โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะหลักคิดของเราสองคนในการที่จะเก็บเงินก็คือ
ประมาณนี้ ใช่
สรุปอีกทีก็คือเราจะใช้เรื่องของตัวค่าใช้จ่ายเป็นตัวตั้ง
อ่าใช่
เช่นทริปนี้สรุปออกมา50,000 บาทต่อคนแล้วเราเจอค่าใช้จ่ายที่จ่ายก่อน30,000
อืม อืม
เราก็เก็บเป็นรายเดือนมาแต่เก็บรายเดือนเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็น2แบบ
อืม
เก็บเป็นเงินบาทส่วนหนึ่งเก็บเป็นเงินประเทศปลายทางส่วนหนึ่ง
อืม ส่วนหนึ่งค่ะ
นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ นะครับส่วนจำนวนเดือนก็แล้วแต่ที่ว่าบอกว่า50,000เนี่ยมีเวลาเก็บกี่เดือนถ้าเก็บ5เดือนก็แปลว่าต้องเดือนละ10,000นะ
ใช่ค่ะ อืม อืมอะไรอย่างนี้
แต่ถ้าเก็บ 10เดือนก็เบาหน่อยก็เดือนละ5,000 อะไรแบบนี้นะครับแต่ก็ปันส่วนเอาว่า5,000เนี่ยกลายเป็นเงินบาทเท่าไหร่เงินประเทศปลายทางเท่าไหร่
อะไรอย่างนี้นะคะ อืม ใช่ค่ะนี่ก็เป็นแชร์แบบฉบับสไตล์
นะครับ
IAUAN Story นะคะเพื่อนๆคนไหนที่แบบมีแบบสไตล์เก็บแบบอื่นอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเป็น
ไอโอนสตอรี่นะครับ
แนวทางที่แบบน่าสนใจอะไรเงี้ยอยากแบ่งปันเพื่อนๆก็คอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปได้เลยนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาดูเขาก็จะได้แบบ
ครับ อืม
มาดูแล้วก็เผื่อเราสองคนอะไปหยิบมายืม
ยืมมาใช้บ้างนะครับ
หยิบยืมมาใช้ด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์กัน
ครับ
นะคะก็ไม่ได้ถือว่าแบบมาสอนแบบต้องวิธีอย่างนี้คือถูกต้องอะไรเงี้ยไม่ใช่
โอ้ยไม่กล้าสอนหรอกครับเพื่อนๆแต่ละคนเก่งๆทั้งนั้น
ใช่ ใช่ใช่โอเค
แค่ว่าแชร์ในมุมของเราสองคนแล้วกันเนาะ
ค่ะ
โอเคงั้นคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับฝากไว้เท่านี้
ครับ
มีข้อติชมอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเหมือนเดิม
นะครับค่ะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เบียร์กับพี่หมีด้วยนะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ